นี่ไอ้หลุยไม่อยู่ก็ยังทิ้งมรดกไว้ให้ปู่อีกกูว่าคืนนี้ต้องจัดหนักแล้ววะต้องทำให้ปู่ลืมไอ้หลุยให้ได้เลย
พวกมึงจะไปไหนก็ไปกันเดี๋ยวกูเฝ้าของเอง
ไอ้โจ ไอ้โจ ไอ้โจมึงเป็นไรวะแม่ แม่ ขอโทษ
ไอเดือนมันมาบอกฉันให้ไปช่วยแปมแปมกำลังแย่แล้ว
แม่ แม่ช่วยแปมด้วย
ง้อคิดดีแล้วนะ พี่เชื่อว่าง้อทำได้ เราเพิ่งเริ่มต้นกับมันอะ
ถ้าแม่แกกับพ่อเลี้ยงของแกมันเลี้ยงแกให้ดีไม่ได้ก็กลับมาอยู่บ้านเถอะลูก
กูทำไมสภาพมึงแย่อย่างนี้วะ
มึงช่วยกูหาของได้ปะกูไม่ไหวแล้วอะ
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
iQIYI。